ต้อนรับเดือนกุมภานี้ไปเจิมรถวัดไหนดีนะ ให้ชีวิตราบรื่นแคล้วคลาดปลอดภัย อยากรู้วันนี้จูเนียร์ CARSOME จะนำมาบอกครับ สวัสดีครับพบกับจูเนียร์ CARSOME ในรายการมูเตลูมูเตรถรายการที่จะมาบอกเรื่องดีๆในการออกรถคันใหม่ครับและในวันนี้นะครับจูเนียร์ CARSOME ก็จะมาแนะนำวัดดีๆนะครับให้ทุกคนเนี่ยไปเจิมรถเพื่อต้อนรับเดือนกุมภาให้ชีวิตนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยครับถ้าอยากรู้ว่ามีวัดไหนบ้างตามไปดูพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง CARSOME ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับกดหรือยังอ่ะกดยังนะถ้ากดแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลย มาเริ่มกันที่วัดแรกวัดสายไหม หนึ่งในวัดดังที่เมื่อนึกถึงการเจิมรถจะต้องมีชื่อของวัดสายไหมครับในการเจิมรถจะเป็นยันห้ายอดจะช่วยเพิ่มความมงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ วัดต่อมาวัดสว่างอารมณ์ เป็นอีกหนึ่งวัดดังที่มีชื่อเสียงคนนิยมนำรถมาให้เจิมช่วยเรื่องด้านการแคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตเจริญรุ่งเรืองโดยใครสนใจต้องมาก่อนแปดโมงเช้านะครับเพราะในหนึ่งวันทางวัดจะมีการเจิมเพียงรอบเดียวเท่านั้นวัดต่อมาวัดโปรยฝน เป็นอีกหนึ่งวัดขึ้นชื่อเรื่องการเจิมไม่ว่าจะเป็นการเจิมรถหรือเจิมสิ่งของต่างๆเชื่อว่าเมื่อเจิมแล้วจะได้โชคลาภกลับไปรวมถึงเสริมดวงความมั่งคั่งในชีวิตและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปครับได้พิกัดสามวัดดังที่คนนิยมนำรถไปเจิมแล้วและถ้าเกิดกำลังมองหารถมือสองดีๆที่มีคุณภาพสักหนึ่งคันก็แนะนำให้มาซื้อรถมือสองดีๆที่ CARSOME เลยนะครับ
CARSOME คือแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบครบวงจร โดยมีรถให้เลือกสรรได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทั้งการซื้อรถคันใหม่ หรือขายรถคันเก่า โดยการให้บริการจากพนักงานของ CARSOME อย่างมีมาตรฐานครับ
หากใครสนใจรถมือสองดีๆ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CARSOME แล้วเลือกดูรถยนต์มือสองได้แบบจุใจเลย ไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนที่นี่มีครบที่สำคัญจะซื้อขายหรือเทิร์นรถก็ได้จบที่ CARSOME ที่นี่ที่เดียวครับก่อนจากกันไปขอขอบคุณสถานที่ CARSOME Experience Center สาขารัชโยธินครับที่นี่ทุกคนสามารถซื้อรถคันใหม่ขายรถคันเก่าและสามารถทดลองขับรถที่มีคุณภาพที่ CARSOME ได้ทุกสาขาเลยนะครับซื้อขายรถมือสองต้อง CARSOME มั่นใจง่ายมันนับหนึ่ง สอง สาม
Custom.